โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลงแอดออน One Piece นะครับ ก็เป็น One Piece เวอร์ชัน 14.1 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เขาได้ทำการอัปเดตเข้ามานะสำหรับของนะครับ ผมก็ได้เอามาแจกนะ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมโหลดไปเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีลงก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เพิ่มมาเดี๋ยวครับว่ามีอะไรเพิ่มมากันบ้างนะฮะ ก็ของที่เพิ่มมาหลักๆ ก็จะมีนิดเดียวนะไม่มีเยอะนะ ก็จะเป็นส่วนของผลปีศาจนั่นเองฮะที่เพิ่มมา นี่เลยก็จะเป็นผลนี่เลยฮะ เป็นผลของบุ๊กนะบุ๊ก ที่เป็นกลุ่มโจรสลัดนะฮะ ก็ บุ๊กก็จะ เป็นตัวกระดูกอะที่อยู่ในกลุ่มของลูฟี่นะฮะกลุ่มหมวกฟางนั่นแหละ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะฮะ ก็นี่เลยฮะกินเข้าไปเลยปุ๊บ ตอนนี้ฮะของที่เราได้มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็จะเป็นดาบนะฮะดาบของบุ๊กแล้วก็จะเป็นกีตาร์นะฮะ นี่ฮะเป็นกีตาร์แบบนี้เลย ก็กีตาร์เวลาเรากดค้างฮะมันก็จะมีเสียงฮะแต่ว่าผมได้ทำการปิดเสียงไว้นะครับ ก็เลยจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ก็ลองโหลดไปเล่นดูนะฮะเวลากดปุ๊บมันก็จะมีเสียงกีตาร์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ดาบก็นี่ประมาณนี้เลยนะ เนี่ย ดาบ แล้วก็เราสามารถเก็บดาบได้ด้วยนะ ก็กดนั่งนะฮะปุ๊บนี่ฮะ การกดนั่งก็คือเป็นการเก็บดาบครับ แบบนี้เลยประมาณนี้ฮะ โคตรเท่ฮะนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ความสามารถอีกหนึ่งอย่างหนึ่งอีกอย่างก็คือตอนเราตายนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตอนเราตาย เราต้องปรับเป็นโหมด Survival ก่อนนะฮะ นี่เลย ปึ๊บแล้วก็ ผมจะทำการฆ่านะ เลือดของเราก็จะมี 40 นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวกดผิดนะฮะ ปึ๊บนี่ตอนเราตายปุ๊บเราเกิดมาฮะนี่ เราเกิดมาเราก็จะกลายเป็นโครงกระดูกแบบนี้เลยนะ โคตรเจ๋งนะฮะนี่เห็นไหม แล้วดูเลือดโคตรเยอะอะ โคตรเยอะนะฮะสำหรับเลือดฮะ เดี๋ยวผมลืมไปผมลืมปรับเป็นอันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าไง คือของไม่ตกนะแต่ตอนนี้คือของผมตกไปแล้วฮะ คือเลือดเราเยอะมากนะเมื่อกี้ ดูทันปะ เนี่ยเห็นไหม นี่ของเราที่เพิ่มมาเห็นไหมก็จะมี2อย่างนะฮะ ประมาณนี้เลย ก็เนี่ยนี่เป็นโครงกระดูกแบบนี้เลยนะฮะ โคตรเจ๋ง ก็จะเป็นแบบเหมือนบุ๊กอะบุ๊กมันตายแล้วฮะแต่ว่าแบบ มันก็ยังเป็นโครงกระดูกที่แบบสามารถมีชีวิตได้อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็มันจะมี2 skill นะ skill แรกนี่คือ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะนี่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ผมก็ ไม่รู้นะก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวเราใช้อีก skill หนึ่งดูฮะเดี๋ยวผมไปเก็บของผมก่อนแป๊บนึง นี่ฮะปึ๊บแล้วก็อีก skill หนึ่งฮะก็จะเป็นการถอดวิญญาณออกมานะฮะก็ ใครที่เป็นแฟนวันพีซก็น่าจะรู้ดีนะฮะปึ๊บ นี่ <laughs> ดูดิโคตรเจ๋งฮะแล้วถอดวิญญาณออกมาได้ดูดิ <laughs> ดูดิโอ้มันไล่ตีโครงกระดูกเราดูดิ โอ้เกินไปอ่ะ นี่ฮะโคตรเจ๋งฮะก็เราก็จะเป็นดวงวิญญาณแบบลอยไปไหนก็ได้นะฮะ แบบนี้เลย ค่ะโคตรเจ๋งฮะ แต่ว่ากลับไปโครงกระดูกรู้สึกว่ามันจะกลับไม่ได้นะดูดิ แต่ถ้ากดกินผล reset มันก็จะหายไปนะนี่แบบนี้เลย นี่ฮะ มันก็จะหายไปแบบนี้เลยนะฮะโคตรเจ๋งฮะ ก็แบบเป็นการแบบถอดวิญญาณอะไรเงี้ยฮะก็ถือว่าเท่ดีนะทำได้เหมือนในอนิเมะมากเลยนะฮะ ผมชอบมากเลยนะ โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับที่เขาเพิ่มมาแล้วก็จะเป็นนมนะฮะเป็นนี่ฮะ เป็นถังนมนั่นเองฮะ ก็เนี่ยเวลากิน แบบนี้เลยนะ นี่เป็นถังนมก็วิธีทำก็คือเอานมไปเผานะก็จะได้เป็นถังนมแบบนี้เลยฮะก็ง่ายมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรดีเป็นส่วนของบิ๊กมัมด้วยนะ ที่เขาทำการอัปเดตมานะบิ๊กมัมผมไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดต มายังไงนะฮะ ก็เป็นบิ๊กมัมประมาณนี้เลย นี่ฮะ ก็จะมีต้นไม้ออกมาด้วยนะนี่มันจะ spawn แบบต้นไม้นี้ออกมามั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับบิ๊กมัมฮะ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ ฆ่าบิ๊กมัมก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูผลอื่นบ้างดีกว่าครับก็เอาผลอะไรดี เดี๋ยวผมจะเอาผล อะไรดี เอาผล <laughs> อะไรดีนะผมลืมไปมันจะมีสมุดด้วยนะนี่ สมุดผลปีศาจ ก็ทำการอัปเดตเข้ามานะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาผลลูฟี่แล้วกัน ผลพระเอกแล้วกันนะ ปึ๊บมัน drop ผลปีศาจด้วยดิดูดิเห็นไหม โคตรเจ๋งฮะ ก็จะทำการกินเข้าไปฮะโอเค แล้วก็ทำการกินเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะก็จะติดสถานะแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็กดนั่งได้เลยปึ๊บ โอเคประมาณนี้ฮะ โอเคแล้วก็ถ้าเราจะแปลงร่างเป็นเกียร์4ก็ง่ายมากนะครับXL ป่ะ ทับ XP 20L นะฮะ 20L แล้วก็พิมพ์ด้วยชื่อเรานะ นี่ฮะเห็นไหมผมก็จะพิมพ์ชื่อผมเข้าไปนะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวกดไปฮะปุ๊บ เราก็จะได้ นี่ฮะเกียร์4มาแล้วครับแบบนี้เลยฮะ โคตรเจ๋งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะแล้วให้เราเนี่ยเลื่อนมาดูตรงนี้เลยนะ แล้วก็เลือกหาอันนี้ฮะ อันนี้ฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปฮะปุ๊บแล้วเราก็เลือกฮะร่างเราจะเอาเป็น Snake Man หรือ Bound Man ฮะ ผมจะเป็น Snake Man ก่อนแล้วกันปุ๊บนี่ฮะ ประมาณนี้เลย Snake Man นะฮะผมก็เคยแปลงร่างไปแล้วนะสำหรับคลิปแรกๆที่ผม รีวิวไปฮะแล้วก็มันจะมีอยู่2ท่านะท่านี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นการยืดแขนนะประมาณนี้เลย แล้วก็ท่าแรกนะก็จะเป็นแบบการต่อยแบบรัวๆนะ ไอ้แบบนี้เลยฮะ คือแบบใครอยู่ใกล้เราหนีตายหมดเลยนะฮะ คือแบบค่อนข้างโหดนะท่านี้เดี๋ยวผมจะใช้กับ ไอ้นี่กองทัพเรือแล้วกัน ไอ้ต่อยฮะโอ้โหล่วงฮะบอกเลยโคตรโกงฮะสำหรับท่านี้ฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลยนะฮะ นี่เลยครับก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะ สีแล้วก็ นี่เป็นเบลแมน นะค่อนข้างโหดเลยฮะ อ้าวนี่ เบลแมน เดี๋ยวมันผิดพลาดอย่างหนึ่งฮะคือ ผมไปกดนั่งแล้วมันหายไปเลยโอ้อะไรอะ นี่มาแล้วก็ กดนี่เป็นเบลแมนฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยสำหรับเบลแมน ไอ้ แล้วก็มันจะมีอยู่2ท่านะก็จะเป็น ท่าแกตลิงฮะ เอ้ยคองกันนะฮะคองกันก็คือเป็นการต่อยนะฮะ ต่อยทีเดียวคือตายนะฮะคือคองกันนี่ฮะเห็นไหมเป็นการต่อยแบบนี้เลย นะฮะ แล้วก็อีกท่านึงครับเป็นการบินนะ นี่เบลแมน ก็จะบินประมาณนี้เลยนะเหมือนในอนิเมะเลยครับ นี่เลยสำหรับเกียร์4ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับเกียร์4ของลูฟี่หมวกฟางนะฮะ โอเคผมก็จะ ประมาณนี้แล้วกันฮะ โอเคเดี๋ยวเราแถมอีกสักอย่างแล้วกันก็ เอาผลอะไรดีผลของ ผลนี้แล้วกันฮะ ผลน้ำแข็งบ้างผมไม่แน่ใจนะ ก็น่าจะเป็นผลน้ำแข็งนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองแล้วกันฮะ นี่เลยเป็นมุมมองนี้ฮะ ปึ๊บ อ้าวอ๋อมันจะมีอยู่2ท่านะท่าแรกนี่ก็จะเป็น ฟ้าผ่าอ๋อนี่จะเป็นผลของเอเนลปะ น่าจะเป็นผลของเอเนลนะ เนี่ยเป็นฟ้าผ่านี่เลย ประมาณนี้ฮะค่อนข้างที่จะโหดเลยฮะแล้วก็อันที่2ก็คือการแปลงร่างนะนี่ คือแปลงร่างเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะ นี่เลยฮะนี่ประมาณนี้ฮะ ก็เรียกฟ้าผ่าได้เหมือนเดิมฮะ อู้นี่ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับ ผลนี้ฮะ นี่แล้วก็จะได้ท่าอะไรมาก็ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับผลของเอเนลนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไข่บ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะฮะก็จะไม่มีอะไรเพิ่มมาก็จะเป็นเหมือน เดิมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะหยิบมา รีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ตัวแรกฮะก็จะเป็น S นะฮะ นี่เลย เป็น S นะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็น ฟูจิโทระนะฮะนี่เป็นพลเรือเอกฮะแล้วก็ โรโรโนอาโซโลนะฮะ แล้วก็เป็น อาคาอินุนะฮะนี่ ลาวานะฮะแล้วก็เป็นบุ๊กนะฮะนี่บุ๊ก ก็เป็น โมโก้ฮะมาโก้ แล้วก็เป็น มังกี้ดีลูฟี่นะฮะนี่ตอนใส่ผ้าคลุมเลยนะโคตรเท่อะ ใส่ผ้าคลุมแม่งเท่มากเลยนะ แล้วก็จะเป็น ผมแดงแชงคูนะฮะ อันนี้จะเป็นซูเกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ โหดูโคตรมั่วฮะเจอโจมตีกันมั่วตัวมากเลยฮะ โอ้โหโซมามันจะยิงแบบเป็นไม้ไผ่อะไม่แน่ใจว่ามันจะยิงยังไงนะฮะ นี่ฮะยิงแล้ว อูซบมันไม่ค่อยสู้นะฮะก็ ลองไปหาดูใน YouTube ดูนะฮะ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์เครดิตไว้นะฮะคือแบบอูซบมันจะยิงแบบ เป็นไม้ไผ่นะโคตรเจ๋งอะ ไม่แน่ใจว่ามันจะยิงต้นไหนนะสำหรับอูซบ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงครับว่าลง add-on นี้ยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ สีเขียวนี่เลยฮะ ก็ให้เราเนี่ย กดเข้าไปเลยนะ นี่ฮะแอปสีเขียวก็ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะฮะ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับเราก็จะเจอไฟล์นี่เลย One Piece ของเรานะฮะ แล้วแตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีฮะ กดคำว่า view นะฮะแล้วก็ copy and b 14.1นะฮะไฟล์แรกครับเนี่ย ไฟล์ b 14.1ฮะไฟล์เนี้ยกดค้าง กดคำว่า copy ฮะกดกลับไปที่ไฟล์คำว่าเกมคอร์ดมาแจง behavior pack ฮะอันนี้แรกเลย แล้วกดวางครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะอันนี้ผมได้ทำการวางไปแล้วครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะให้เราเนี่ยกลับไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมฮะ ใส่ไปที่ไฟล์แล้วกดคำว่า view แล้วก็ให้เราเนี่ยมาcopy ไฟล์ที่2ครับเป็นไฟล์ R กดค้างฮะกดคำว่า copy กดกลับไปที่ไฟล์คำว่าเกมเข้าดาวมาแจงแล้วก็รอบนี้ให้มา resource pack ครับไฟล์นี้เลย นี่ฮะกดเข้าไปกดวางครับ นี่เลยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็สามารถเข้าเกมแล้วกดสร้าง map แล้วก็เพิ่ม add-on ได้เลยนะครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมถึง 40,000 ซับด้วยนะครับ